หน้าโคตรเหมือนเลย
โอ้ เธอ
จ้า อุ้ย
เธอดู เธอ หันมาดิ
เฮ้ยน่ารักว่ะ
กด Q ค้างเพื่อโยนกด Q ทีเดียวเพื่อปล่อย แล้วก็แย่ง
ไม่น่าใช่
ใช่นี่มันอยู่กับเขาแล้วเนี่ย
อุ้ย
เก็บเก็บเก็บ เราต้องเก็บให้มันเรียบร้อย ไหนลองฝึกปีนดิ ไปตรงนั้น เห็นเขาชี้ไหม นู่นเห็นไหมที่มันแบบจุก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 ตรงนั้น ไปลองปีนขึ้นไปข้างบนปีนได้หรือเปล่า ไป ไปกดปีน กด spacebar
เออมันกดปีนะ
กดคลิกเมาส์คลิกเมาส์ คลิกเมาส์ค้างปีนขึ้นไปไปปีน ปีนเนี่ยปีนกด shift ได้นะกด shift เพื่อพุ่งแต่ว่าพุ่ง stamina มันจะลดเร็วมาก เนี่ยกด shift พอจะถึงกด shift ปุ๊บ ได้ไหม
มัน stamina หมดอ่ะแบบนึง
เธอก็ไม่ต้องกด shift ตอนปีนอ่ะเธอกดแค่
เขาไม่ได้กดชิวเลย
นี่เดินขึ้นมาเนี่ยพอเดินขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมมันเดินได้แล้วเธอก็กดคลิกเมาส์ค้างแล้วก็ปีนขึ้นไป อย่ากด shift อย่ากด shift เยอะเดี๋ยว stamina หมดกด shift ก่อน
ไม่ได้กดชิปเลยไม่ได้กดชิปเลยเอาใหม่
ตอนจะถึง ไหนกดดิไหนลองกดดิ
เขากดแต่เมาส์
รอ stamina เต็มก่อนนะอย่ากระโดดนะอย่ากระโดดอย่ากระโดดรอ
เนี่ยกดแต่เมาส์
stamina เต็มแล้วค่อยกด ตรงนั้นยืนได้ก็รอ กดเมาส์ค้างนะถ้าปีนอ่ะ พอจะถึงกดพอจะใกล้จะถึงกด shift กด shift ไม่ถึงเหรอวะ เออนั่นแหละ กดคลิกขวากดคลิกขวาค้างมันจะเป็นยื่นมือเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยเดี๋ยวเขาจะขึ้นไปเธอยื่นมือรอรับเขา มันช่วยกันได้มันช่วยกันได้ยื่นมือยื่นมือไว้ยื่นมือไว้
เพลงนั้นเพลงนั้นเพลงนั้นไม่ใช่นะ
ยื่นมือไว้ยื่นมือไว้เออเนี่ยมันยื่นมือช่วยกันได้เห็นไหม
เฮ้ยน่ารักอะ
เออจริง กดท่าเป็นยังกดเต้นเป็นยัง
ไปกัน ไม่เป็น
กด R ค้างกด R ค้างแล้วเลื่อนเมาส์ไปตรงท่าเต้น
อ้วนคง ไม่เคยเล่น
กด R ค้างแล้วเลื่อนเมาส์ไปตรงที่จะเต้น
กดแล้ว
ท่าเลย เฮ้ยคุยในเกมดีกว่าเธอปิดไมค์ในดิสไว้ก่อนปิดไมค์ในดิส
เอาทำไมอ่ะ
ไม่มันดูปากมันจะขยับไงเธอดูเขานะเขาจะเปิดไมค์
เดี๋ยวมานี่ก่อน
เนี่ยเธอเปิดไมค์ เปิดเสียงเปิดเสียงเปิดเสียงหน่อย
มัน
เปิดเสียงเขา
มันสามารถพูดได้เลยใช่ป่ะในเกมอะ
พูดได้เลยพูดได้เลย SC กด SC แล้วเลื่อนเสียงเขาให้มันตึงๆแล้วก็ปิดไมค์ ตอนนี้ได้ยินไหม ได้ยินไหมได้ยินไหม
ได้ยินปะ
เธอได้ยินเสียงเขาไหม
ได้ยิน
ฮัลโหล ตื่นแล้ว ตื่นยัง
ยัง
ไหนมีอะไรมั่งลองเปิดกล่องไหนลองมาดูกล่องสิเธอเป็นคนถือกระเป๋าไหมเขาเองเขาถือกระเป๋าเองก็ได้
มาแล้ว
นี่ เปิดกระเป๋าเปิดกระเป๋า
อันนี้คืออะไรอ่ะ
แน่ๆกล่องเขียว มันก็คือของที่แบบเหมือนเครื่องบินตกมันก็สุ่มของตกลงมาทิ้งเลยก็ได้อันนั้นอะ เฮ้ยอันนี้กินได้นะอันนี้กินได้นะเธอลองกินดู
อุ้ยอะไรอ่ะ
มันจะมี stamina เพิ่ม
เอาไปทำอะไรกินยังไง
กดคลิกซ้ายค้างทีนึงคลิกซ้ายค้าง
อืมอะ อืมอ๋อ
เธอทิ้งอันนี้นั่นไปด้วยนะไอ้สมุดนั้นอะ กด Q
กด
โยนก็ได้ โยนกด Q ค้างตามมาตามมา
เธออยู่ไหนอ่ะ
ฟังเสียงเขา <laughs> แม่งโคตรดุกดิกอะนี่เดี๋ยว เธอเห็นมะพร้าวไหมน่ะเธอเห็นไหม อุ้ยลื่นเธอช่วยด้วย ไม่เห็น <laughs> นู่นเห็นมะพร้าวไหมเห็นมะพร้าวไหมเนี่ยเขาชี้เนี่ยเห็นชี้
เห็นเอ้ยอันนี้คืออันนี้กินได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้ ชี้เป็นยังกดเมาส์กลาง
เมาส์กลาง
กด scroll เมาส์อะ scroll เมาส์ที่มันเอาไว้เลื่อนอะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอะ
ก็นี่ไง
ไหนกดดิ
กด
ไม่ได้เลื่อนนะกดนะกด
อ่ะฮะ
เออ มันจะชี้เห็นไหม ไปเธอปีนขึ้นไปเก็บดิ กด E เก็บได้เฮ้ยเธอน่ะย่อก็ได้เธอย่อเธอย่อย่อย่อ
ได้เหรอ
กระโดดกระโดด โอเคเขาขึ้นกำลังขึ้นไป อุ๊ยล่วง เขา ทำให้มันแตกโดยการที่เราต้องโยนใส่ปึ๊กนี่มันจะแตก เธอกินได้นะ นี่กินกินกิน ถือไปก็ได้ถือไปด้วยก็ได้ เดี๋ยวเขาจะให้เธอใช้อันนี้ อ่ะใช้นี้ นี่เขาตั้งละ เธอมาใช้เธอเข้าไปข้างในเธอเข้าไปข้างใน ไปข้างใน ไปข้างใน อยู่ตรงนั้นไว้อยู่ตรงนั้นนะ อยู่นั้นอยู่นั้น <laughs> ไหนชี้ดิ <laughs> เฮ้ยมันน่ารักว่ะน่ารักนะมันต้องช่วยกันดูด้วยนะเพราะว่าแพทเทิร์นมันไม่เหมือนเดิมนี่เราจะปีนขึ้นมาตรงนี้แล้วกัน หนึ่งซับไป มาเถอะ เขาดึงอยู่ มันดึงเพื่อนได้นะเธอต้องแบบคอยดึงเพื่อนด้วย เห็นด้านซ้ายไหมมันขึ้นสีเหลืองไหมเป็นกระเพาะอาหารนะหิวยัง
นิดนึง
กินกินกินเดี๋ยวเขาป้อนเดี๋ยวเขาป้อนมาเดี๋ยวเขาป้อน
เฮ้ย
นี่ป้อนได้ด้วย เฮ้ยแป๊บนึงเสียงเพลงมันดังเธอมานี่เอ้ยเธอเห็นของขวัญตรงนั้นไหม
เจ๋งว่ะ
จะเอาไหมน่ะ
เห็นแล้ว
จะเอาเหรอ
เราต้องเอาปะ
ไม่ต้องเอาก็ได้มาตรงนี้ไหมไปตรงนี้ไหมดูน่าจะไปง่ายกว่ามานี่นี่มาตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น เดี๋ยวเขาจะปีนขึ้นไปเอา ไอเนี่ยระวังแมงกะพรุนนะเขาโดนแมงกะพรุนมาแล้ว เธออันนี้มันปาได้นะเธอลองปาดิอันเนี้ย ลองปาใส่เขากดคิวครั้งแล้วปาใส่เขา ปล่อยเอื้อเนี่ยเขาก็จะล้มเลยแล้วเขาก็จะติดแบบเขาจะหนาว นี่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 อันนี้ต้นนี้ต้นนี้
เฮ้ย
เฮ้ยเปิดของขวัญเลยเปิดเลย
เออคืออะไรอะพยาบาล
เฮ้ยเก็บไว้เก็บไว้ เธอเขาจะ โยนปุ๊บ เขากินก่อน ไหนพยาบาลเธอเก็บไว้ยัง
เก็บมาแล้ว
เธออยากกินของมั่วนะถ้าเธออยากลองกินเอ้ยแต่ถ้าเธอลองกินก็ได้นะเพราะเขาก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่
อุ้ยระวัง
ไหน ชี้
ตัวนั้นแหละ เนี่ย
ไหน
อ้าว นั่นไง
เฮ้ยทางนั้นเหรอทางนั้นไปได้ไหมเอ้ยน่าจะไปได้ไปเฮ้ยเธอก็เก่งเหมือนกันนี่หว่า ดุกดิกอะ สวย ไปเลโก้ เรามันแบบตัวตึงนักปีนเขาเราปีนเขาใน Roblox มาเยอะแล้วเนาะ เฮ้ยเธอไปเอากล่องของขวัญไหมกูไกลไปว่ะไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไปด้วยไปด้วยไปด้วยค่อยๆนะรอ stamina ก่อนให้มันเต็มเอาชัวร์ก็ได้ นี่เขาว่าตรงนี้ขึ้นได้เธอเห็นเขาชี้ไหมเธอเห็นเขาชี้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเขาขึ้นก่อนนะ
เราจะขึ้นไปข้างบนเหรอ
เดี๋ยวเขาขึ้นก่อนเดี๋ยวเขาขึ้นก่อน
เฮ้ย
เธอขึ้นมาขึ้นตามมา stamina ครบยัง
เธอปีนไปยังไงวะทำไมเขาปีนไม่ขึ้นวะ
ไหน กดค้างแล้วก็ปีนขึ้นมาไง เออนั่นไงปีนแล้วโอเคสวยเขาเรียกว่าลากนี่ขึ้นปีนขึ้นไปเออนี่ตรงนี้มีที่หยุดระวังระวังระวัง ระวังลงมาก่อนไหมมีทางไปเหรอลงมาก่อนลงมาก่อน ระวังระวังล่วงระวังล่วง เธอแป๊บนึงนะเขาขอเดินไปด้านหน้าเธอได้ไหมเขาจะดูเฮ้ยตรงนี้ไปได้ ข้างๆเนี้ยมา เธอแป๊บนึง เราไปด้านไหนดีทางนี้ไหม เฮ้ยระวังล่วงระวังล่วงระวังล่วง ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวนะเขาไปก่อนเขาไปก่อน เฮ้ย
เฮ้ยเธอ
เกือบล่วงเธอเขาไปก่อนเขาไปก่อนแป๊บนึง
ไม่กูอะเธอจะตายเธอเขาจะตายเธอ
เฮ้ยเธอปีนขึ้นมา
เธอ เธอ
อะไรจะตายคืออะไรเฮ้ยล่วง
ไม่เขาจะไปได้เหรอ
เธอรอ stamina เต็มเต็มไหมมีอะไรหิวไหมเธอหิวไหม
ไม่
มานี่มานี่เห็นชื่อเขาไหม ปีนตรงชื่อเขาเลยปีนตรงขึ้นมาชื่อเขาเขาคว้าอยู่เขาคว้าอยู่สวยอุ้ยเราใกล้แล้วเราใกล้แล้วเธอตรงนี้ไปได้แน่นอนเธอไปไหนเธอ
เธอ
เฮ้ยเชี่ยปีนได้เหรอ อย่าพึ่งนะอุ้ยเธอเขาเจ็บโอ้ชิตต้องกดค้างต้องกดค้าง
เธอ ไม่มึงเห็นไหม
เธอล่วงอย่า
เธอ
แป๊บแป๊บแป๊บเขากินก่อน เธอเจ็บป่ะเธอเจ็บป่ะ
ดูยังไง
ด้านล่างมันมีหัวใจไหมแบบหัวใจแตกสลายอะ
ไม่มี
โหเขาเจ็บได้ไงเนี่ย เดี๋ยวไปด้านนี้ดีกว่า เธอตามเขามาด้านนี้นะ มาขึ้นมาขึ้นมาตามเขาเขาคว้าอยู่โอเค
คือแค่เรายื่นมือมามันก็จะดึงเองใช่ปะ
ใช่มันจะดึงให้เอง นี่เรากำลังจะไปละ ขึ้นฝั่งนู้นไหม
เฮ้ย
ฝั่งไหนดี นี่ไงฝั่งซ้ายไปดีกว่าซ้ายซ้าย เอาไปฝั่งซ้ายดีกว่าเธอ เดินมาเดินมาเดินมา มันต้องช่วยกันมันต้องช่วยกันเธอ จะเพิ่งใจเย็นๆเดี๋ยวดูเขา
ขำหน้าเธอวะ
เธอหน้าเขามันหน้าขำตรงไหนวะ
เธอ
เธอไปไม่ได้ไปไม่ได้
ขาเขาชา
ไปไม่ได้ไปไม่ได้ หน้าเขาเป็นไง
เธอขาชา หน้าเหมือนไปกินอะไรมา
ขาชาอะไร
ตอนนี้ขาชา
เธอตรงนี้ไปได้ป่าวะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหยุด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 
อีเดี๋ยวเอ้ยกูก็มีความสามารถเดินมาได้
กดนี่เธอเห็นเขาไหม เขาจะมาตรงเนี้ยเห็นไหมเนี่ย หันหลังไว้ดิ เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยเขาจะปีนอย่างเงี้ยแล้วมาตรงเนี้ยอึ๊บ เห็นไหม แล้วตรงไหนต่อตรงนี้ขึ้นมาขึ้นมา
เอาเธออย่า
อะไร อะไร
เธอชนเขาอะ
ขึ้นก่อนขึ้นก่อน
ไปทางไหนอะ
เดี๋ยวเขาดูก่อนนะ1 2 3ตรงนี้ ตรงนี้มันเบรกได้ตรงนี้ค่อยกด W ค้างกด W ค้างพอถึง G ขาวกด W ค้างกด W ค้าง โอเคกด W ค้างไว้นะอย่าเพิ่งปีนนะเขาดูก่อน โหเธอปีนเลยเหรอ นี่สีขาวสีขาวอยู่ตรงนั้นสีขาวลงตรงสีขาวก่อนเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วงเชื่อเขาเชื่อเขา เดี๋ยวมันล่วงเดี๋ยวมันล่วง มาอยู่ตรงสีขาวของเขาตรงเขา ปีนปีน ปีนสิ ปีนขึ้นมา
เธอระวัง
โอเคโอเคเขาระวังอยู่มานี่มานี่ โอเค ระวัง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  ชิปและเธอ เขาว่าเขาจะกระโดดไปตรงนู้นคิดว่าไหวไหม
ไหว
ไหวคืออะไรวะเธอ
ยังไงต่อ
ไหนเฮ้ย แล้วเขามาในรูปแบบวิญญาณเฮ้ยอะไรอ่ะกินได้ปะ
เอาแล้วเขาอยู่ไหนอะ
เธอเป็นวิญญาณอยู่เนี่ย medical root นี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวเธอดูเขาปีนกดไอ้นี่ได้นะสกอร์เมาส์เลื่อนออกเลื่อนให้กว้างอ่ะ เห็นปะมันกดได้ แล้วเขาก็จะเห็นเธอเป็นวิญญาณด้วยนะเนี่ย เราถึงยอดเขาแล้วเธอทำได้
น่ารักอะ แล้วอันนี้คือยังไงต่อสมมติเราถึงแล้วเขา แหม แอกแอก
<laughs> นี่ไงเขาก็จะเป็นคนชุบเธอ
อ่ะตอนนั้นมีกระเป๋าอีกใบเหรอ
ตรงนี้ ตรงนี้เห็นไหมที่เขาชี้เนี่ย
อ่ะฮะ
กดตรงนี้ค้าง
อ๋อมันต้องชุบเหรออุ๊ย
เฮ้อมาแล้ว
อ๋อมันคือศพเขาเหรอ
ใช่มันคือศพเธอมันไม่ drop อะไรเลยอะโอเค นี่มานี่แล้วพอทีเนี้ย เธอมันก็จะมีมัดเมลโล่ให้เธอคนละอันนี่ มัดเมลโล่เห็นไหม มาหยิบมัดเมลโล่
เห็น
เราจะมากินมัดเมลโล่กันเรากด E ค้างเธอจุดไฟให้หน่อยอย่าเดินอย่าใกล้ไฟอย่าใกล้ไฟอย่าใกล้ไฟ แหละ กดค้างเลย เยี่ยมกด E คุกทำอาหาร กดรอบเดียวนะรอบเดียว เฮ้ยนี่ทำอาหารได้ด้วยเหรอ อยากลองกินอ่ะขอลองกินหน่อยดิ เฮ้ยอันนี้กินได้นะ เฮ้ยมาโล่เก็บไว้ มันให้ได้เยอะ
อ้าวกินไปแล้วอ่ะ
เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่เขาเอานี่
เออไม่แต่เขาเหลือครึ่งหนึ่งแล้ว
โอเคไปเราไปกันดีกว่า เธอดูแมปดิ คือเราต้องไปวันนั้นอ่ะเธอเห็นเขาไหมเนี่ยเห็นเขาชี้ไหมเนี่ยเห็นเขาชี้ไหม
เธอมันมีรถบินปะ
ไม่มีอะดิประเด็นอะ อยากรู้ไหมถ้าโดนปลาหิมะใส่มันจะเป็นยังไงอะ
ไม่เป็นไร
อุ้ยไม่แม่นเลย ไปไหนอะ
เดี๋ยวโดนปลาหิมะใส่
ไปกดคิ้วกดคิ้วเออมาเดินตามมานี่เดินตามมา เสียงเขาอยู่ฝั่งนี้มานี่มานี่ ค่อยๆค่อยๆ เราจะเดินลงไปข้างล่างแบบค่อยๆ เจ็บปะน่ะ
ไม่
มาค่อยๆลงดีกว่า ไปเราไปสุ่มของของขวัญดีกว่าเอ้ยอันนั้นกินได้นะเธอ ตอนลงอ่ะ อย่าพึ่ง สีเนี้ยกินไม่ได้สีเนี้ยกินไม่ได้ สีเขียวอ่ะกินไม่ได้อยากลองกินไหมถ้าลองกินกินได้นะแบบ
เธอลองให้ดูหน่อย
ไม่เขาลองแล้วตรงไหนอ่ะนี่มาเปิดกล่อง เปิดกล่องเนี้ยเปิดกล่องเนี้ย ไหนได้เลย อุ๊ยเอ้า
เธอ
ติดปะเนี่ย เธอ
อ้วน
กด นั่นแหละ ไหน energy drink แล้วนี่อะไร อันนี้คือพลุเฮ้ยเดี๋ยวนะ
บอกไว้ดูกัญชา
นี่ไงบ้องไว้ดูดกัญชานี่ไง
อะไรอ่ะมันเป็นอะไรสีชมพูอ่ะ
<laughs> โอ้ยของตก เราพูดไม่ได้ด้วย เฮ้ยของร่วง <laughs> ฉันพาเธอไป เอ้าเธอกดทำไมโอ้ยจบแล้วกดค้างทำไม
อ้าวแล้วมันไม่ต้องกดเหรอ
เธอแค่ง่วงนอนแล้วเธอกดตายทำไมเนี่ย เธอกดตายอ่ะเธอแค่ง่วงนอนเองเมื่อกี้เนี้ย
มันมีปุ่ม reset ปะ
ไม่มี เฮ้ยขึ้นไปอีกดีกว่ามันง่าย
คือ ถ้าถือมันเหมือนอะไรสักอย่าง
มันเหมือนอะไร มันเหมือนแบบอ๋อซื้อออหรือเปล่านี่เดี๋ยวเขาจะปีนมาตรงนี้เธอดูไว้นะ
แต่ว่าเขาดูเธอเล่นได้อยู่
ฮึบ อึ๊บ อุ้ย
เก่งมาก
เขาคือทาซานเว้ย
สไปเดอร์แมน
เขาแบบ Alien Force อะคือเบนเทนอะ
อุ้ย
มาแล้วเธอจะเลือกอะไรเธอจะเลือกอะไร
ไม่
จะเลือกอันนี้หรืออันนี้
เราขอเลือกอันนั้น
โอ้โหกินไส้กรอกว่ะ ย่างเลย อ่ะอยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละเอาแล้วนะ ไป
อุ้ย โหพายุหิมะขาวโบ๊ะเลยเธอ
แล้วเสียงค่อยๆหายไป เข้ามาแล้ว เธอเข้ามาแล้วเธอเขาเจ็บปวดรวดร้าวเธอ เขาเจ็บปวดรวดร้าวเธอตายโอ้ ฮะ โอ้โห ตายเหรอเนี่ยโอ้ my god ฮัลโหล ฮัลโหล ทำไมหน้าจุ่มอ่ะเอาตายเหมือนกัน <laughs> เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยตาย